เป็นอีกตอนหนึ่งครับที่มีเนื้อหาที่ทำให้เราปักใจเชื่อแล้วก็หนักแน่นเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งได้นะครับว่าลูฟี่กับจอยบอยนะครับน่าจะเป็นคนคนเดียวกันครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิป final update ครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสิบหก นะครับผมงงใช่ไหมครับทำไมมันลงวันเดียวกันใกล้ๆกันเลยนะ ต้องโทษเว็บบอร์ดจากต่างประเทศเว้ยคือต่างประเทศเนี่ยมันเล้าหรือมันปั่นประสาทผมนะครับตอนแรกเนี่ยเขาก็อัปเดตข้อมูลมาส่วนหนึ่งนะครับพออัปเดตข้อมูลมาในลักษณะนี้ครับมันจะต้องข้ามไปอีกวันหนึ่งเว้ยถึงจะอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันอัปเดตแบบใกล้ๆกันเลยนะ กลายเป็นว่าหลังจากที่ผมลงคลิปอัปเดตเต็มไปแล้วนะครับหลังจากนั้นแป๊บเดียวครับผมไอเว็บบอร์ดของต่างประเทศนะครับเขาก็ลงข้อมูลเนื้อหาแบบละเอียดมาเลยครับซึ่งก็จะเป็นข้อมูลในคลิปนี้ครับ final update นะเออซะงั้นไปนะคือเขาลงแบบติดๆกันนะก็ไม่เป็นไรครับเรายึดตามเนื้อหาล่าสุดที่อัปเดตล่าสุดแล้วก็ละเอียดที่สุดในคลิปนี้ไปเลยกันแล้วกันนะเปิดตอนมาตอนนี้ครับเริ่มต้นที่นครหลวงบุปผาครับหรือว่าเมืองหลวงดอกไม้นั่นเองครับก็จะมีการปรากฏตัวขึ้นมาครับของเทนงุยาม่าฮิเทสึครับช่างตีดาบในตำนานนั่นเองครับโดยเขาเนี่ยกำลังเดินเล่นอยู่ในเทศกาลกับโตโกะครับฮิเทสึบอกกับโตโกะครับว่าเทศกาลเพลิงเนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อผู้วายชนครับโตโกะเลยถามว่าท่านพ่อที่ตายไปแล้วเนี่ยกำลังดูเทศกาลนี้อยู่ด้วยหรือเปล่าครับฮิเทสึตอบว่าท่านยาสึอิเอะเนี่ยต้องดูพวกเราอยู่แล้วแน่นอนครับรวมถึงเขาคงกำลังเฝ้าดูอนาคตของประเทศวาโนะนี้อยู่ด้วยเช่นกันนั่นเองครับพอพูดถึงยาสึอิเอะขอบอกเป็นเกร็ดเสริมไว้นิดหนึ่งนะครับเพิ่งจะมีข้อมูลเปิดเผยมาล่าสุดครับจากบุม เอส บี เอส นะครับว่ายาสึอิเอะกับโตโกะเนี่ยไม่ได้เป็นพ่อลูกแท้ๆกันนะ คือของเดิมยาสึอิเอะเขาก็เป็นไดเมียวนะถูกไหมครับแต่ว่าหลังจากที่พ่ายแพ้กับไคโดนะครับเขาก็ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอะไรกันไปครับจนกระทั่งเขามาเจอโตโกะครับเห็นว่าเป็นเด็กน่าสงสารอยู่ตัวคนเดียวครับยาสึอิเอะที่ไร้ซึ่งตำแหน่งไดเมียวแล้วเนี่ยก็เลยรับโตโกะมาเลี้ยงนะครับทางด้านพวก ซี พี ซีโร่ ครับกำลังวิเคราะห์สถานการณ์รบแบบใกล้ชิดนะครับมีการคำนวณว่ากำลังรบของเดิมของฝ่ายไคโดเนี่ยมีอยู่ สองหมื่นสี่พัน คนครับต่อสู้กับฝ่ายซามูไร สามพัน คนครับแต่ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ครับพวกเพรสเชอร์บางส่วนกับพวกเวเทอร์บางส่วนครับทำการย้ายข้างไปแล้วครับทำให้กำลังรบของไคโดในปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น คนครับส่วนทางด้านซามูไรนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดพัน คนครับพอวิเคราะห์สถานการณ์ในปัจจุบันแล้วเนี่ยครับมันกลายเป็นสถานการณ์ที่พวก ซี พี ซีโร่ นั้นไม่ได้เคยคาดคิดมาก่อนครับมันเหนือความคาดหมายมากๆครับเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้เคยคาดการณ์ในลักษณะนี้มาก่อนครับและตอนนี้พวก ซี พี ซีโร่ ก็ได้ข้อมูลใหม่ด้วยนะครับว่าโมโมโนสุเกะล่วงหล่นจากเกาะไปแล้วครับถ้าเกิดว่าข้อมูลนี้ถูกประกาศออกไปครับ สถานการณ์ของฝ่ายไคโดก็จะพลิกกลับมาได้เปรียบครับเพราะว่าโมโมะเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นผู้นำนะครับอาการที่เกิดพยานอันตรายครับว่าโมโมะไม่ปลอดภัยหรือเปล่านะครับจะรอดไม่รอดอะไรอย่างนี้ครับมันจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของพวกกองทัพซามูไรอยู่แล้วแน่นอนครับมาที่ทางด้านกลุ่มของนามิอุซปและทามากันบ้างครับอุซปที่เห็นว่ากระบองครีมาของนามิพูดได้เนี่ยตอนนี้ก็เลยกลายว่าโกยเครดิตเข้าหาตัวเองนะครับว่าเออไอการที่กระบองครีมาของนามิเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันเป็นความตั้งใจของอุซปนะเอออุซปเป็นอัจฉริยะอะไรประมาณนั้นนะ อุซปนี่คือออกแบบให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรประมาณนั้นเนี่ยผมคืออวยตัวเองเฉยเลยนะซุดอธิบายว่าส่วนหัวของกระบองเนี่ยมันถูกเฮล่ากินครับและในตอนที่เฮล่าพยายามกินทั้งซูดกินทั้งกระบองอยู่นะครับมันทำให้วิญญาณของซูดนะครับถูกดันไหลเข้าไปรวมอยู่กับกระบองครีมาครับตอนนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าทั้งซูดแล้วก็กระบองครีมาครับผมกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปแล้วครับซูดได้ร่างกายใหม่เป็นกระบองครีมาของนามิครับก็ยังคงเป็นโฮมมี่เหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนภาชนะนะครับความสามารถของกระบองครีมาในตอนนี้ครับคือสามารถที่จะพูดได้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างอะไรได้ด้วยครับพวกนามิมาถึงที่ระเบียงกลางเวทีครับแล้วก็เห็นเป่าหัวเนี่ยกำลังจะเป่าประกาศข่าวนะครับแล้วทันใดนั้นครับอุซปก็โดนอุนติโจมตีครับเพราะว่าอุนติเนี่ยก็คือวิ่งไล่ตามมาติดๆเหมือนกันครับเผลอเป็นโดนครับหลังจากนั้นอุนติก็คว้าตัวแล้วก็จับทามะมาไว้ครับนามิก็พยายามโจมตีใส่อุนติครับกระบองครีมานั้นสำแดงฤทธิ์ครับเปลี่ยนรูปทรงกลายเป็นลูกตุ้มแล้วก็ฟาดใส่หัวอุนติเข้าเต็มๆครับซูดพยายามบอกนามิครับว่าผิวหนังของอุนตินี่คือแข็งแกร่งมากๆครับแต่ว่าภายในร่างกายของอุนติคือบอบช้ำหมดแล้วนะผมกรอบแล้วนะโดนยำอะไรไปเยอะแล้วครับเพราะก่อนหน้านี้โดนการโจมตีของบิ๊กมัมเข้าไปนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าอุนติโดนการโจมตีด้วยสายฟ้าเข้าไปเต็มๆอีกสักครั้งหนึ่งครับอุนตินี่คือหมดฤทธิ์แน่นอนครับแต่ติดปัญหาตรงที่ตอนนี้นามิยังโจมตีใส่อุนติตรงๆไม่ได้ครับเพราะอุนตินั้นจับทามะอยู่ครับเดี๋ยวทามะจะโดนลูกหลงครับอุซปทำการยิงกระสุนดาวเขียวใส่อุนติครับทำให้อุนติตกใจแล้วก็ปล่อยทามะหลุดมือออกมาครับหลังจากนั้นนามิก็เลยจัดชุดใหญ่ให้ซะเลยครับสร้างซูดขึ้นมาเป็นเมฆครับตอนนี้ซูดบอกว่าเอ้ยฉันไม่ใช่ซูดอีกต่อไปแล้วนะฉันได้ร่างใหม่เนี่ยขอชื่อใหม่ให้ฉันหน่อยอยากได้ชื่อเท่ๆเฟี้ยวๆนะนามิก็เลยเรียกซูดว่าเป็นวาตะนะผมแปลว่าสายใหม่นะชื่อน่ารักมากนะผมแต่ว่าซูดรู้สึกว่ามันชื่อไม่เฟี้ยวนะผม ชื่อมันเหนื่อยมากนะครับก็เลยขอเรียกเป็นซูดเหมือนเดิมดีกว่านะครับซูดบอกว่าฉันคือซูดเหมือนเดิมดีแล้วครับตอนนี้เนี่ยฉันเป็นมือขวาของนามินะครับนามิโจมตีใส่ซูดครับแต่อุนติหลบได้ครับแต่หลบไม่พ้นอยู่ดีครับเพราะว่าซูดก็ควบคุมสายฟ้าที่ปล่อยออกมาครับไล่ติดตามอุนติไปก็นั่นแหละครับมันเป็นสายฟ้าที่ตามอุนติไปแล้วก็ซัดโดนเข้าอุนติแบบเต็มๆครับอุนติก็ล่วงลงกับพื้นน็อกเอาท์อะไรกันไปครับเป่าห่วงที่เห็นจะจะและคาตาครับว่า ตอนนี้นะครับหกล่องนับพานะไม่ว่าจะเป็นทั้งอุนติแล้วก็ทั้งเพจวันเนี่ยพ่ายแพ้กับศัตรูไปแล้วครับคือช็อกมากครับแล้วก็เผลอตะโกนดังลั่นเลยครับโดยที่ลืมตัวไปนะครับว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยกำลังเข้าโหมดป่าวประกาศไปทั่วเกาะโอนิชิมะอยู่ครับคือเปิดเครื่องกระจายเสียงไว้ได้เลยครับทำให้คนทั่วเกาะเนี่ยก็ได้ยินข่าวการพ่ายแพ้ของทั้งอุนติและเพจวันไปในตัวนะอุซปสังเกตเห็นความสามารถของเป่าหวงครับว่าเฮ้ยไอ้นี่มันป่าวประกาศได้ทั่วเกาะเลยดีกว่านะครับก็เลยทำการจับเป่าหวงไว้ครับแล้วก็จะให้ทามะนะครับป่าวประกาศผ่านเป่าหวงนะครับไปทั่วเกาะโอนิชิมะครับจะได้ทำการควบคุม control พวก Grifter ครับส่วนทางด้านไคโดและยามาโตะครับตอนนี้ไคโดก็แปลงร่างกลายเป็นมังกรบินกลับไปบนดาดฟ้าครับอ่าเพื่อที่จะไปต่อสู้กับยามาโตะนั่นเองครับแล้วก็คือต่อสู้แบบเอาจริงแน่นอนครับเพราะว่าไคโดครับจะใช้ร่างมนุษย์อสูรครับร่างไฮบริดในการเผชิญหน้าต่อสู้กับยามาโตะครับ ไคโดเยาะเย้ยยามาโตะครับว่าทั้งลูฟี่แล้วก็โมโมโนสุเกะนะครับตายไปแล้วครับยามาโตะช่วยใครไม่ได้เลยปกป้องใครไม่ได้เลยครับและตอนนี้ยามาโตะจะเอายังไงต่อล่ะเออจะหนีจะสู้หรือจะทำอะไรครับไคโดสังเกตเห็นด้วยนะครับว่ากุญแจมือของยามาโตะเนี่ยครับเออมันไม่อยู่แล้วนะยามาโตะก็เลยบอกกับไคโดครับว่าเขาอ่ะจะออกทะเลไปพร้อมกับลูฟี่ครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเขาจะขอจัดการกับไคโดซะก่อนครับสิ่งที่ไคโดพูดออกมาน่าสนใจครับไคโดก็บอกว่าเขาไม่ได้มาที่ประเทศวาโนะที่แบบมั่วๆซั่วๆหรือไม่ได้มีการวางแผนอะไรเลยครับเขาตั้งใจที่จะมาปักหลักที่นี่เพราะมันคือประเทศวาโนะนะครับมันมีเหตุผลที่ไคโดเลือกประเทศนี้อยู่นั่นเองครับไคโดบอกครับว่าสู้กันไปเนี่ยยามาโตะก็ไม่มีโอกาสชนะไคโดได้เลยแม้แต่นิดเดียวอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแกเจ้ายามาโตะแกเนี่ยมาเป็นโชกุนของประเทศวาโนะดีซะดีๆนะงงกับไคโดครับคือข่มเหงลูกซะขนาดนั้นแล้วจะให้ลูกมาเป็นโชกุนทำซากอะไรทำไมตัวมันเองไม่เป็นโชกุนให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะผม และลูกมันเองก็ไม่ใช่ว่ารักมากนะเออคือไคโดมันก็โหดเหี้ยมพอที่มันจะฆ่าลูกตัวเองได้ด้วยซ้ำนะยามาโตะก็บอกครับว่าเขารู้อยู่แล้วครับว่าเขาเอาชนะไคโดไม่ได้แน่ๆครับแต่สำหรับลูฟี่เนี่ยลูฟี่นั้นเป็นชายที่โคสึกิโอเด้งเฝ้ารออยู่ครับยามาโตะจะต่อสู้กับไคโดยื้อซื้อเวลาไว้จนกว่าลูฟี่จะฟื้นตัวแล้วก็กลับมาต่อสู้กับไคโดอีกครั้งหนึ่งครับไคโดก็โอเคนะผมจัดให้ครับต่อสู้อย่างเต็มที่ครับโดยไคโดว่าเขาจะไม่ออมมือจะไม่อ่อนข้อให้กับยามาโตะแน่นอนครับแล้วสองคนนี้ก็เข้าปะทะเข้าต่อสู้กันครับพอหวดอาวุธเข้าหากันนะครับก็เกิดเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำครับเออเป็นแรงปะทะกันอย่างรุนแรงของฮาคิของทั้งสองคนนี้นั่นเองครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นฮาคิราชันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับรอในเรื่องเขาเฉลยแล้วก็เปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ ขอพูดคุยเพิ่มเติมนิดนึงครับตรงที่ยามาโตะบอกว่าลูฟี่นั้นเป็นคนที่โอเด้งเฝ้ารออยู่ครับและก่อนหน้านี้โอเด้งเฝ้ารอใครล่ะก็โอเด้งนั้นเฝ้ารอจอยบอยครับมันน่าจะเป็นการ confirm แล้วก็ยืนยันได้ดีมากๆระดับหนึ่งละมั้งนะครับว่าตัวลูฟี่กับจอยบอยนะครับน่าจะเป็นคนคนเดียวกันอะไรประมาณนั้นครับเพราะยามาโตะก็คือแบบได้อ่านบันทึกโอเด้งแล้วไงถูกไหมครับอ่าอ่านบันทึกโอเด้งรู้เรื่องราวความลับอะไรมากๆระดับหนึ่งนะครับพอยามาโตะได้มาพบเจอกับลูฟี่นะครับอ่ายามาโตะก็เลยอาจจะรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ว่าเออไอ้ลูฟี่หรือไอ้จอยบอยเนี่ยครับมันก็เป็นคนเดียวกันแหละที่โอเด้งนั้นเฝ้ารอคอยอยู่ครับอันนี้ก็คือเดาเองนะครับว่ายามาโตะเนี่ยมันน่าจะรู้สึกอย่างนั้นนะครับเออรู้สึกว่าลูฟี่กับจอยบอยเป็นคนคนเดียวกันนะจริงๆแล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยครับคือย้อนไปก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งครับโมโมโนสุเกะเองก็ได้อ่านบันทึกของโอเด้งด้วยเช่นกันเนอะถูกไหมครับพอโมโมะอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยโมโมะก็บอกว่าเอ้ยฉันเนี่ยคงตายไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะเว็บหนึ่งครับผมคิดว่าเฮ้ยหรือว่าพอโมโมะมันได้อ่านบันทึกโอเด้งเข้าไปแล้วเนี่ยโมโมะมันจะรู้สึกตัวเองหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นจอยบอยหรืออะไรอย่างนี้ครับผมเว็บหนึ่งเคยคิดไปอย่างนั้นเหมือนกันนะว่าเออโมโมะมันจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นจอยบอยหรือเปล่านะครับแต่พอมาตอนนี้ครับจากการที่ยามาโตะพูดว่าลูฟี่เป็นคนที่โอเด้งเฝ้ารออยู่ครับมันก็น่าจะพอตีความได้ครับว่ายามาโตะที่เคยอ่านบันทึกโอเด้งได้เลยครับรู้เรื่องราวความลงความลับอะไรครับยามาโตะนั้นมั่นใจนะครับว่าลูฟี่กับจอยบอยครับผมเออเป็นคนเดียวกันนะแต่ดีก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการตีความนี้เนี่ยผมเดาเอาเองนะ เพราะคำว่าจอยบอยเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันคืออะไรนะมันเป็นคนเป็นตำแหน่งนะครับหรือคำว่าจอยบอยไอ้คำว่าจอยนะครับอาจจะหมายถึงเข้าร่วมก็ได้นะอาจจะเป็นกลุ่มคนก็ได้จอยบอยก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันยังไม่มีการแบบเปิดเผยตรงๆนะครับก็แล้วแต่จะเดาอะไรไปก่อนนะช่วงนี้นะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับ Final Update มังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสิบหก ครับผมเช่นเคยครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับที่รวดเร็วข้อมูลวงในจากเพจ ที แอล เค ด้วยครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชมคลิปนี้ครับมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงครับกับเนื้อหาตอนล่าสุดอันนี้ครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับแล้วก็แจ้งข่าวไว้เลยนะครับว่าอาทิตย์หน้าครับวันพีชงดนะครับผม <laughs> ก็พักเรื่องเนื้อหาอัปเดตวันพีชกันไปอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะครับและสุดท้ายนี้ครับขอความกรุณาครับชอบถูกใจนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้กับเราด้วยครับกดสั่นระฆังอะไรไว้เลยครับจะขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ